วันนี้มาชมมวยไทยในรุ่นน้ำหนัก 60 กิโลกรัม ระหว่างฝ่ายแดงที่เห็นอยู่นี้ก็คือซันเดย์ ศิษย์ครูก้อง อายุ 17 ปี สูง 170 เซนติเมตร มาจากจังหวัดเชียงใหม่ ประเทศไทยนะครับ ส่วนคู่ชกของฝ่ายน้ำเงิน ฮาเมีย จูกัตตา อายุ 29 ปี สูง 175 เซนติเมตร มาจากประเทศฝรั่งเศสนะครับ วันนี้ไทยกับฝรั่งเศสมาเจอกันนะครับ ซันเดย์ในชกมา 25 ครั้งชนะ 17 แพ้ 8 ไม่มีเสมอ ส่วนฮาเมียในชกมา 12 ครั้งชนะ 8 แพ้ 4 ไม่มีเสมอเหมือนกันนะครับ มวยคู่นี้ก็ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ แต่ฟอร์มล่าสุดนี้ก็แพ้มาด้วยกันทั้งคู่นะครับ ต่างคนต่างแพ้มา มาดูว่าวันนี้ใครจะหาชัยชนะได้ก่อนกันนะครับ มาดูยกที่ 1 กันเลย กรรมการสั่งลุย เตะหมัดขึ้นเลยซันเดย์ ซันเดย์มาวืด เตะ เอาฮาเมียหมัดสวน หมัดแลกกัน หมัดบวกกัน เอากอดล็อกไว้ ซันเดย์แทงเข่า ฮาเมียก็แทงเข่าอยู่ เอาแลกเข่ากันอยู่ ล็อกคอมา กอดคอมา เอาแทงเข่า ซันเดย์แทง มวยไทยนี่ประเภทแทงเข่านี่สู้ได้สบายนะครับ เอากรรมการแยกมาก่อน โอ้ แข็งแกร่งมากเหมือนกันนะครับฮาเมีย ฮาเมียเตะพับนอก ซันเดย์ก็เตะพับนอกมาเข้าหน้า เอากอดคอมาแทงเข่า ซันเดย์หา โอ้ ล็อกไว้แน่นเลย เอาซันเดย์แทงเข่าได้อยู่ เอากรรมการแยกมา กันนี่ลุงตังนังเลย เอาหมัดแลกกัน หมัดบวกกัน ซันเดย์แทงเข่า เอากอดกันอีกครั้งหนึ่ง ซันเดย์แทง ฮาเมียนี่ล็อกคอไว้แน่นเลยนะครับ ขวางหน้าไว้ด้วย เอาแต่เหวี่ยงล้มลงไปเลย ขวางหน้าแต่แทงเขาไม่ได้นะครับ ฮาเมีย เอาฮาเมียมาข้างหน้า มาข้างหน้า เอากอดคอล็อกไว้ ซันเดย์แทงเขา ฮาเมียนี่ล็อกไว้เลย ขวางหน้าไว้ไม่แทงเขานะครับ ซันเดย์ยังแทงเขาอยู่ เอาขวางหน้าไว้ กรรมการแยกมา ซันเดย์ว่าไง ซันเดย์เตะพับนอก ฮาเมียหมัดสวน ฮาเมียหมัดยับ ซันเดย์ตัดพับนอกไป เอาหมัดเข้าหน้า กอดอีกครั้งหนึ่ง ซันเดย์แทงเขา พยายามฟันศอก เอาขวาง พยายามจะหาจังหวะขวางหน้านะ เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาอยู่ เอากรรมการแยกมา ฮาเมียนี่ไม่เล่นวงนอก เอ้า ไม่เล่นวงในนะครับ กอดได้ก็จะล็อกแน่นเลย เอาซันเดย์แทงเขา หาจังหวะสอดมืออยู่ ฮาเมียนี่จะล็อกไว้เลยนะครับ ไม่แทงเขา แต่จะล็อกไว้รอกรรมการมาแยก เอาซันเดย์นี่รู้จังหวะแล้วเดินเรื่อย ฮาเมียเตะ เอาหมัดเข้าหน้าเหมือนกัน ซันเดย์แทงเขา เอากอดได้ก็เป็นแทงเขาเลย นี่สไตล์มวยไทยนะครับ เอากอดแน่นอยู่นะครับ ฮาเมียกรรมการต้องแยกมา เหมือนจะไม่ชอบวงในนะครับ ฮาเมีย โอ้ โดนถีบเลย ซันเดย์มาข้างหน้า มาข้างหน้า เอาฮาเมียก็หมัดขึ้นเหมือนกัน เอาฮาเมียเตะ ซันเดย์ก็หมัดสวนอยู่ ซันเดย์หมัดเข้าหน้า หมัดเข้าหน้า ฮาเมียก็หมัดสวนขึ้นมาเหมือนกัน เอากอดคอมา ซันเดย์แทงเขา เอาขวางล็อกคอไว้แน่นเลย กรรมการก็แยกมานะครับ ลุยไหม ลุยไหม ซันเดย์เตะวืด ฮาเมียหมัดเข้าหน้า ฮาเมียหมัดเข้าหน้า โอ้ กอดคอ ซันเดย์กอดไว้ แทงเข่าเข้าไป เอา เหวี่ยงล้มลงไป โอ้ แต่เหวี่ยงเขาตัวเองลงไปอยู่ข้างลุ่มนะครับ ซันเดย์ เอา กรรมการว่าไม่ให้ล็อกคอนะครับ เอา เตะกับหมัดแล้วกัน โอ้ หมัดของฮาเมียนี่เข้าอยู่เหมือนกันนะครับ ซันเดย์แทงเข่า แทงเข่า เอา ฮาเมียนี่ล็อกคอไว้เหมือนเดิมนะครับ ทำให้ซันเดย์แทงเข่าไม่ถนัดเหมือนกัน กรรมการแยกมา เอา หมดยกที่ 1 นะครับ เหมือนฮาเมียนี่จะไม่ค่อยชอบวงในนะครับ กอดได้ล็อกคอได้แล้ว ดูยกที่ 2 เลย ซันเดย์เตะ โอ้ แลกเตะกันเลย หมัดเข้าหน้า แทงเข่า ซันเดย์แทงเข่า โอ้ ฮาเมียฟันศอก หาจังหวะแทงเข่าอยู่ ซันเดย์แทงเข่าเข้าไป แทงเข่าเข้าไป แต่ฮาเมียขวางหน้าไว้ แต่ไม่แทงเข่านะครับ ขวางหน้าเฉย ฮาเมียมาข้างหน้า ซันเดย์ก็ ซันเดย์พยายามจะกอดคอมาแทงเข่าอยู่ โอ้ โดนเตะหัวไหล่เต็มๆ เลย อ้าว กอดอีกครั้ง แทงเข่า ซันเดย์แทงเข่า อ้าว เบี่ยงหลุดออกมา ลุยกันใหม่ ซันเดย์เดินเข้าไป ซันเดย์มากระแทกเข้าหน้าเหมือนกัน หมัด โอ้ หมัดสวนกัน แทงเข่า ฟันศอกเหมือนกัน ฮาเมีย ซันเดย์มาเข้าหน้า เอา แทงเข่า แทงเข่า แทงเข่ายัดเข้าไป เอา ก่อนมาแทงเข่า แทงเข่า ฮาเมียนี่ยืนทื่อเลยนะครับ โดนเข่านี่ เอา กรรมการแยกมา มีแต่จะล็อกคอไว้อย่างเดียว แทงเข่าไม่ได้ ยืนทื่อเลย เอาหมัดเบือดล้มลงไป ซันเดย์ เอา ลุยกันใหม่ หมัดเข้าหน้า หมัดเข้าหน้า โอ้ เกิดอะไรขึ้นนะครับ เหมือนกับไหล่หลุดเลยนะครับ จังหวะต่อยนะครับ ไม่เอาเลยนะครับ กรรมการยุติการชกไป ซันเดย์ก็ไปขอโทษขออภัยกันก่อนนะครับ รุ่นน้องนะครับ อายุ 17 ปีนะครับ ยกแขนให้ดูนะครับ มาดูว่าโดนยังไงนะครับ นี่ จังหวะเข้ามาต่อยแล้วแขนหลุดไปนะครับ กระแทกเข้ามา กรรมการก็ยุติการชกไป คือนับแล้วเขาไม่เอาเลยนะครับ กรรมการก็มาชูมือให้ เป็นว่าซันเดย์ศิษย์ครูก้องชนะน็อกไปในยกที่ 2 นะครับ ก็ยินดีกับซันเดย์ เป็นกำลังใจให้ฮาเมียนะครับ